ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัส ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับกับกลิ่นต้องคาราพัส
แล้วเราก็มาคิดว่าถ้าเราลองเปลี่ยนอาชีพเราลองมองหาอาชีพอื่นๆที่เราคิดว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้
ค่ะ
นะคะเราก็เลยเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจ
คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Ping ค่ะเป็นรายการที่คุณผู้ชมนะคะสามารถสวยปิ๊งสุขภาพปิ๊งได้ด้วยที่สำคัญนะคะหลายคนค่ะบอกว่าดูแล้วเนี่ยสร้างรายได้ได้ด้วยจริงหรือดูแล้วเนี่ยจะรวยด้วยจริงหรือ วันนี้แหละค่ะจะบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามที่ติดตามชมรายการ Lady Ping นะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนได้ขนาดไหนนั้นนะคะต้องมาติดตามรายการเรานะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องบอกว่ารายการเรานะคะได้รับเกียรติจากท่านรองประธานบริษัท Star Sunshine นะคะมาร่วมดำเนินรายการด้วยค่ะต้อนรับเลยค่ะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้อง
หลายคนค่ะบอกว่ามาทำงานกับบริษัท Star Sunshine แล้วนอกจากจะได้เรื่องของความสวยความงามบอกว่าสามารถทำเป็นอาชีพเสริมทำเป็นธุรกิจได้ด้วยจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสตาร์ซันชายเนี่ยดำเนินธุรกิจในระบบขายตรง
ค่ะ
ซึ่งแผนการตลาดก็ง่ายไม่ต้องรักษายอดน้องป้อง
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ซึ่งบริษัท Star Sunshine เองมีตัวอย่างความสำเร็จมากมายเต็มไปหมดเลยสามารถสร้างฝันตัวเองได้ด้วยมีบ้านเป็นของตัวเองหลังหรู่หราใหญ่โตมีรถขับอันหรูหราใหญ่โตใครมีหนี้ก็หมดหนี้ใครอยากจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศก็สามารถส่งได้คือตัวอย่างความสำเร็จมีเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะมากมายเลย ใช อ่า ใช่ ใช่
อย่างวันนี้เองเราก็มีตัวอย่างความสำเร็จอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นใครคะพี่เจี๊ยบคะ
และที่สำคัญนะน้องป้องเนี่ยสตาร์ซันชายเนี่ยทำง่ายตรงที่ว่าสตาร์ซันชายมีสื่อในการทำธุรกิจ
ค่ะ มีเครื่องมือครบ
ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ
ค่ะ
ชุมชนหรือว่า สถานีโทรทัศน์ออกอากาศเราก็มีสองช่อง
รวมมี Pink Channel แล้วก็ Hero Channel รวมไปถึงมีเว็บไซต์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
คือครบครัน
เราก็ไปซื้อเวลาช่องอื่นด้วยอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยทำให้ ผู้นำ
ค่ะ
หรือคนที่จะเข้ามาใหม่ๆเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ
ไม่ยากเลย
อย่างเหมือนตัวอย่างที่พี่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ
เป็นใครคะ
อ่า เป็น สาว
อืม
อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ซึ่ง
ทำอาชีพก็เป็นครูเอกชนท่านหนึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนท่านหนึ่ง
อาชีพเป็นครูใช่ค่ะ ใช่
แต่เงินเดือนครูอ่ะก็หลายๆท่านก็ทราบก็เงินเดือนอาจจะไม่สูงมาก
ใช่ค่ะ
ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
ทำให้ก็ต้องหาอาชีพเสริมกันแหละ
ใช
พอ่มาหาอาชีพเสริมก็ไปรู้จักกับธุรกิจเครือข่าย 2-3 บริษัทแต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จนสุดท้ายพอมาเจอ Star Sunshine เปรี้ยงเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหความฝันของเธอหนี้สินต่างๆของเธอมันหายไปหมดและความฝันเธออยากได้อะไรเธอได้ทันทีกับที่นี่กับ
ใช่ค่ะ
Star Sunshine
ใช่ค่ะ
เขามีวิธีอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยดีกว่านะคะต้อนรับเลยละกันนะคะค่ะคุณปูค่ะภูสนิสานาเครือค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปูสวัสดีค่ะ
นี่หลายคนนะคะที่ติดตาม Pink Channel อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา
ใช่ เป็นผู้นำคนหนึ่งของสตาร์ซันชาย
ค่ะ
จ้ะ
ถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะก็ทำมาธุรกิจเครือข่าย 2-3 ที่แล้วนะคะทำที่นี่นี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เริ่มเข้ามาเมื่อปลายปี 2553
ค่ะ
ค่ะ
พี่อยากจะให้เล่าประวัตินิดนึง
ย้อนกลับไปเมื่อตั้งแต่เริ่มสมัยจบใหม่ๆเลยเรา
ได้ค่ะ
ใช่
ทำอะไรมาก่อนคะ
ใช่ใช่
ได้ค่ะก็คือจบปริญญาตรีนะคะสาขานิเทศศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญ ไปเป็นครู
ค่ะ
โรงเรียนเอกชนนะคะสอน โรงเรียนพาณิชย์
อืม
จ้ะ
นะคะสอนเด็กปวชปวส
ค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้เราทำตรงนั้นเนี่ยอย่างที่ทราบปริญญาตรีเนี่ยเงินเดือนไม่สูงประมาณ 6,000 กว่าบาท
อืม
ไม่ใช่ว่าอาชีพครูไม่ดีนะ
นะคะ
ดี
อ่าดี
อ่าฮะ
ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
คือ
รายได้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับเราแค่นั้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เอง
ใช่
เงินเดือนไม่เยอะแต่ว่าถ้ารวมกับเงินพิเศษด้วยก็ตกประมาณ10,000ถ้าปีหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าแต่บังเอิญว่าเราเป็นคนที่มีความฝัน
ค่ะ อ่ะ
อ่
อื
นะคะเพราะความ
า
ม
ฝันของเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนคิดนอนฝันว่าเอ้ยถ้าเรามีเงิน
ค่ะ
อ่า
สมมติว่า40 ล้านเนี่ย
ค่ะ
เราจะซื้ออะไรได้บ้างเราจะทำอะไรบ้าง
อ่า
มันมีความสุขนะ
อ่า
ใช่คิดไปเลย
ใช่
ค่ะ
ว่าถ้าเราไปซื้อที่ไว้ตรงนู้นซื้อทำรีสอร์ทไว้ตรงนี้
อ่า อ่า
อ่า
เราจะทำมีสวนมีอะไรเราคิดของเราไว้ตลอดทีนี้ถ้าเรา ทำงานประจำโอกาสที่เราจะทำให้ความฝันเราเป็นจริงเนี่ย
ค่ะ
ยากมาก
ยากค่ะ
อืมใช่
ยากก็เลยตัดสินใจลาออกทำประมาณ4
ค่ะ
ปีนะคะก็ลา
ค่ะ
อืมค่ะ
ออก ทีนี้ในช่วงที่ลาออกเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปรับใช้สังคมก็คือไปสมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็คืออบต
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
นะคะ
โอ้อบตสาวเลยนะ
อค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ทำอยู่ที่นั่นประมาณไม่ถึงปีพอดีมีการยุบสภาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเทศบาล
เนี่ยค่ะ อื
ก็
ม
ตัดสินใจว่าเอาละไหนๆก็ได้มีส่วนรับใช้สังคมละ
ค่ะ
นะคะก็เลย พอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะคะแนะนำเรื่องของธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
แล้วเราก็มาคิดว่าถ้าเราลองเปลี่ยนอาชีพ
อืม
เราลองมองหาอาชีพอื่นๆ ที่เราคิดว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้
ค่ะ
นะคะเราก็เลยเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
นะคะทีนี้ทำธุรกิจเครือข่ายมาเนี่ยประมาณ3ที่
อืมค่ะ
อืม
นะคะมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไปไม่ถูกที่ยังไม่ถูกเวลา
ค่ะ อืม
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 นะคะก็พอดีมีพี่ท่านหนึ่งก็ชักชวนเข้ามาสู่ธุรกิจของบริษัทสตาร์ซันชายอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยเป็นที่มา
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
และทีนี้เนี่ยอย่างปูเข้ามาทำสตาร์
แล้วก็ค่ะ
ค่ะ
ซันชายเนี่ย ผลิตภัณฑ์ แต่ละตัวของเราก็มีคุณภาพ
ค่ะ
อยากจะให้เล่าเคสที่ว่าประทับใจนิดนึง
อืม อ่า
อ๋อค่ะ
อ่า
ก็คือผลิตภัณฑ์ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยใช่ไหมคะทีนี้เราไม่ถนัดตรงนี้
ค่ะ อืม
บังเอิญว่าเป็นความโชคดีหลังจากที่เราเข้ามาได้ประมาณ3เดือนแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็บริษัทก็นำผลิตภัณฑ์คาร่าเข้ามานะคะ
อ่า
อ๋อ
ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันเหมือนโชคช่วยเราแล้วมาถูกที่ถูกเวลาแน่นอน
จังหวะได้
เพราะว่า
โอ้
พอดี
เป็น
โห
เลย
ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมาะกับน้องปูอยู่
ใช่ค่ะ
อ่
แล้ว
แล้วก็บังเอิญว่าบริษัทเนี่ยนะคะก็มองเห็นว่าถ้าเกิดว่าจะหาช่องทางทำยังไงให้กับสมาชิกมีรายได้เยอะๆก็
า ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือไป มีการออกอากาศ
ออกอากาศ
ทางทีว
นะคะทาง
ออกทางทีวี
ี
ทีวี
ออก
ค่ะ
ใช่
สื่อ
ค่ะ
พอออกอากาศปุ๊บโหปรากฏว่ายอดขายถล่มทลายเลย
รับโทรศัพท์แทบไม่ทันเลย
แบบพลิกชีวิตเลยพลิกชีวิตแม้แต่ตัวเราแล้วก็สมาชิก
โอ้โห
ส่วนใหญ่ของบริษัทเลยก็ว่าได้อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าคุณภาพสินค้าเรามัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ลูกค้าซื้อ
แน่นอนอยู่แล้ว อ่า
อืม
ไปทานเนี่ยปรากฏว่ามีการซื้อซ้ำประมาณ 80%ที่กลั
อืม
โ
บมาซื้อซ้ำ
แสดงว่าสินค้า
ห
ค่ะ
เราดี
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วมันเห็นผลเลยใช่
เขาเห็นผลเลยและ
เออ
ค่ะ
เขากลับมาซื้อซ้ำอีกเพราะฉะนั้นทำให้เรายิ่ง
ใช่ค่ะ
เรายิ่ง
มั่นใจ
ใช่ใช่ค่ะ
มั่นใจในตัวสินค้าของ
อืม
ค่ะ
บริษัท
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือว่าเคสที่เราประทับใจเลย่
ใช
นะคะช่วงนั้นก็เลยเป็นว่าเป็นช่วงที่สร้างรายได้ให้เรา
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าสร้างรายได้แน่นอนว่าไอ้ความฝันที่เราฝันไว้ทีแรกมันช่วยให้เราสานฝันสิ่งนั้นให้เป็นจริงเราได้อะไรจาก
ใช่ค่ะ
Star Sunshine บ้างคะ
ก็อันดับแรกก็คือรถคันแรก
รถคันแรกปกติทำงานเป็นครูเนี่ยใช้รถมีรถไหมคะ
นะคะ เป็นรถ ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีรถ
ตอนแรกมา
ใช่
มาก่อน
ไม่มีน
ไม่มี
ไม่มี
้อง
รถ
ค่ะ
ปูมาไม่มีรถ
เลย
ใช่ค่ะ
เลย
ตอนนี้ก็สามารถออกรถคันแรกได้
คันแรกเป็นป้ายแดงรถกระบะป้ายแดงตอนแรกกะว่า
ป้ายแดงด้วย
เดี๋ยวนะตอน
จะเอามาวิ่งปุ๋ย
คันแรกเป็นกระบะก่อน
ค่ะเป็นรถกระบะมิตซูไท
อ๋อ
เป็นรถกระบะก่อน
ทันค่ะ
เพื่อที่จะได้วิ่งสินค้าปุ๋ย
วิ่งทำงาน
ใช
วิ่ง่ทำงานช่วยเหลือทีมงานอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะและหลังจากนั้นล่ะคะ
ใช่ ก็หลังจากนั้นพอได้รถแล้วนะคะก็คือไปซื้อที่
อืม
อ่า
ซื้อที่ไว้ที่ต่างจังหวัดเป็นสวนยางพาราประมาณ 20ไร่
อืม
เขาจะสะสม
โอ้โ
นะคะ
ที่น้องปูเนี่ย
ห
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ซื้อที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการสะสมทองคำแท่งอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
เออ
อ๋อนี่จะออกแนวออ
เพราะชอบ
<laughs> เอาออม
ม ออมทั้ง เขาเรียกว่าที่ดินออมทั้งอสังหาริมทรัพย์ออมทั้งแบบว่านะมีทองมีอะไรด้วย
อ่า ใช
ค่ะ
่
ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
ก็ ค่ะ ก็มีค่ะก็หลังจากนั้นก็ ซื้อรถอีกคันหนึ่ง
โอ้โห
อ่า
นะคะเป็น
เพิ่งซื้อรถ
ใช่ค่ะเป็นเชฟโรเลต
ป้ายแดง
ป้ายแดงอีก
เทเบลเซอร์ป้ายแดงค่ะ
ล้านกว่าบาทนะน้อง
โอ้โหหลัก
ค่ะ
ป้อง
ล้าน
อ่าหลัก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยยังแค่น้ำจิ้มนะคะนี่คือพลิกชีวิตเลยนะคะจากเริ่มต้นมาจากการเป็นครูเอกชนเงินเดือนเนี่ยนะคะก็ไม่มากแต่ว่าที่สำคัญคือว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์แล้วก็สร้างฝันของเธอได้จนเธอได้เข้ามารู้จักกับบริษัทสตาร์ซันชายแล้วจากไม่มีรถก็ได้รถป้ายแดงคันหรูเลยคันหนึ่งมีที่นะมีเงินเก็บนะคะรวมไปถึงมีทองคำมีอะไรต่างๆแต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเธอนะคะว่าเธอเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรทำไมนะคะเธอถึงพาตัวเธอเองรวมถึงองค์กรของเธอนั้นเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จไปด้วยกันเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ล้าน
ค่ะ
บอกได้เลยว่าเกือบ 100% มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นกันหมด
ค่ะ
เออนี่ตุ่มสามีเธอเป็นยังไงบ้างหรอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ฉันไม่อยากจะพูดเธอ สามีฉันเนี่ยนะจ๊ะเขาเป็นคนออดอ้อน ชอบเอาใจฉันเป็นที่สุดเลยล่ะ
ตายละเหมือนสามีฉันเลยอ่ะชอบแอบทำเซอร์ไพรส์ฉันทุกทีเลยอ่ะ แล้วสามีเธอล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
นั่นไง
อือหือ
ก็น้องเขาดูแลตัวเองดี ก็คงไม่ต้องมีคำบรรยาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัสอ่ะ ลองเลยละกัน
สตาร์ซันชายประกาศเตือนคาราพัสของแท้ต้องจัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น คาราพัสของแท้กล่องต้องมีสีสันสดใสไม่หมองคล้ำและต้องมีโลโก้ลายน้ำบริษัทสตาร์ซันชายรอบกล่อง คาราพัสของแท้ต้องมี1แผงบรรจุ 20 แคปซูลเท่านั้น และจะต้องมีโลโก้บริษัทสตาร์ซันชายจำกัดตัวอักษรสีน้ำเงินที่แคปซูล สำหรับพัฒนาการกล่องแบบใหม่ของคาราพัสนั้นจะต้องมีสัญลักษณ์เด่นกันปลอมเป็นจุดสังเกตและมีข้อความว่า ของแท้ 100% สตาร์ซันชาย จะต้องมีตัวการ์ตูนผู้หญิงและเป็นภาพ3มิติถือว่าเป็นของแท้ 100% หากผู้ใดพบเห็นคาราพัสลักษณะแตกต่างจากนี้แสดงว่าเป็นของปลอมแจ้งมาได้ที่บริษัทสตาร์ซันชายจำกัดโทร 085 306 6515 ด่วน ระวังหากรับประทานของปลอมเข้าไปอาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ คาราพัสของแท้ต้องซื้อจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น
เข้าสู่คำถามตัดสินของ Life Plus Game จงเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์คำถาม มีอยู่ว่าเกิดเป็นคนต้องอย่าหยุด อะไรครับ
กินค่ะ
ผิดครับ
ทำงานค่ะ
ผิดครับ
หาสามีค่ะ
ผิดครับ
อย่าหยุด ดูแลตัวเองค่ะ
ถูกต้องนะครับคุณคือผู้ชนะของเราในเกมนี้ยินดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาร่าพลัสสนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจดูแลตัวเอง
ปัญหาริ้วรอย กระ ฝ้า จุดด่างดำ ผิวพรรณหมองคล้ำ เหี่ยวย่น ขาดความชุ่มชื่น ป้องกันได้ด้วยซันคอรัสกาซันคอรัสกาสามารถดูดซึมได้ถึงชั้นหนังแท้ ทำให้ผิวหนังแข็งแรง ช่วยในการซ่อมแซมผิวหนัง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนัง ต้านอนุมูลอิสระ ลดรอยหมองคล้ำ กระ ฝ้า จุดด่างดำ ซันคอรัสกาประกอบไปด้วยสารสกัดคอลลาเจนที่ผลิตจากปลาทะเลสายพันธุ์อลาสก้าโปล็อกที่อาศัยในทะเลแถบอลาสก้า แอเซเลราเชอรี่เป็นผลไม้สีแดงสดพบในแถบอเมริกาใต้มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง 32 เท่า โคเอนไซม์ Q10 ช่วยชะลอการเสื่อมและการถูกทำลายของเซลล์ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและเปลือกสนมีสารช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน E 50 เท่าและวิตามิน C 20 เท่า เสริมสร้างความแข็งแรงของโครงสร้างระหว่างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ชั้นผิวหนัง กลูตามีนเป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตสารกลูตาไทโอนที่ช่วยให้ผิวเนียนขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ วิตามิน A เป็นสารต้านอนุมูลอิสระมีความสำคัญต่อขบวนการเติบโตของผิวหนังวิตามิน E ช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื่นลดการอักเสบสามารถช่วยซ่อมแซมผิวหนัง อินูลินสารทดแทนความหวานที่ไม่มีแคลอรี่จึงไม่ทำให้ผู้บริโภคอ้วนช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียชนิดดีที่อยู่ในลำไส้ใหญ่การทำงานของซันคอรัสกาซันคอรัสกาเป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาทะเลสายพันธุ์อลาสก้าโปล็อกทำหน้าที่เป็นตัวประสานเนื้อเยื่อของผิวหนังเชื่อมต่อด้วยอวัยวะทุกส่วนของร่างกายไว้ด้วยกันเป็นส่วนประกอบหลักของชั้นผิวหนังถึง 70% ราคาโปรโมชั่น 1 กล่องราคา 790 บาท พิเศษซื้อ 4 กล่องในราคา 3,160 บาท แถมฟรีทันที 1 กล่อง สุดยอดนวัตกรรมแห่งคอลลาเจนต้องซันคอรัสกา ช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพลัสผิวสวยหน้าใสภายในกระชับกับกลิ่นต้องคาราพลัส เอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการ Lady Ping ค่ะอย่างที่ทิ้งท้ายไว้ช่วงที่แล้วนะคะจากครูโรงเรียนเอกชนธรรมดาเงินเดือนเนี่ยก็ไม่มากนะคะพอที่เธอจะสานฝันเธอได้ค่ะจนสุดท้ายได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัท Star Sunshine นะคะจนเธอเนี่ยมีโอกาสนะคะมีทั้งรถคันหรูนะคะมีทั้งซื้อที่ซื้อทองเก็บไว้นะคะมีทั้งเงินเก็บด้วยค่ะแต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นพอเธอได้เข้ามาเต็มตัวแล้วเนี่ยโอ้โหเธอมีอะไรที่แบบว่ามากกว่านั้นและที่สำคัญเนี่ยเธอสามารถพาองค์กรเธอประสบความสำเร็จไปด้วยกันประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวค่ะจะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่กับคุณปูเหมือนเดิมนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คือมีรถกระบะก่อนเพื่อที่จะได้มาทำงานอย่างเต็มตัว
ค่ะ
ใช่
จนตอนนี้ก็คือถอยรถป้ายแดง
ใช่
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ค่ะ
แล้ว
อ่า
มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็คือไปซื้อที่ไว้ที่ต่างจังหวัดที่บ้านที่ราชบุรีนะคะก็ซื้อที่ไว้ก็
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะไปสร้างบ้าน
ค่ะ
นะคะทีนี้บังเอิญเรามานึกได้ว่าถ้าเรายังทำงานอยู่ที่นนทบุรีในกรุงเทพประมาณนี้
ในกรุงเทพ
ค่ะ
นะคะ
ที่สตาร์ซันชายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะเดินทางไปมาทำงานเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก
มันก็ไม่สะดวกเนาะ
ใช่ก็เลยตัดสินใจไปซื้อบ้าน
อ่า
อีกที่หนึ่งที่
ที่ไหนคะ
ถนน345แถวบางบัวทองประมาณนั้นนะ
อ
อ๋อตัดสินืใจซื้อ
คะ
ม
บ้านเลยโอ้โห
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราไม่ได้ซื้อคนเดียวนะคะ
ค่ะ
พาองค์กรไปซื้อด้วยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้
คือ ค่ะ
ที่ปูบอกว่าได้พาองค์กรไปซื้อบ้านด้วยแสดงว่า
ค่ะ
ปูทำธุรกิจกับสตาร์ซันชายเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็ได้ช่วยเหลือลูกทีมหรือว่าทีมงานเราเนี่ย
อ่า ค่ะ
พอจะเอ่ยชื่อได้ไหม
ยก
ได้ค่ะ
ว่า
ตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ที่แบบว่าเราประทับใจที่เราได้ช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับ
ว่า ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
เราค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างน้องก้องน้องหนึ่ง
อ่
อ่
นะคะ
า
า
ที่ได้เข้ามาทำงานที่นี่ประมาณปีกว่าแต่ก็ได้รถ
อ่า
Fortuner หนึ่งคัน
โอ
จากน้อง
้
นะคะ
น้องน้องเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะ
อ่าฮะ
ฮะ
ค่ะ
จริงเหรอคะ
อ่า ใช่
คือเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนเลยปกติเลย
ใช่
ใช่
อ่าแต่พอมาทำในระบบเครือข่ายอยู่ในองค์กรของน้องปู
ค่ะ ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
โอ
ก็ได้ Fortuner หนึ่งคันแล้วก็
้
อ่า
บ้าน5 ล้าน
ฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ปีกว่านี่เองค่ะ
ปีกว่าฟอร์จูเนอร์หนึ่งคัน
ใช่ ค่ะ
บ้านอีก5 ล้าน
ใช
โอ้โห
่ ค่ะ
ไอ
แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะคะอย่างเช่นพี่น้อยนะ
อ่า
ค่ะ
คะมาทำที่นี่ก็ Fortuner หนึ่งคัน
ลุงน้อยร้อยล้านเนี่ยเหรอคะโอ้ค่ะ
ใช่ค่ะลุงน้อยหนวดเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ Fortuner หนึ่งคันแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็บ้านอีกหนึ่งหลังที่สระแก้ว
อ่า
โอ้โห
นะคะ
ก็ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ แล้วก็พี่ตุ๊กตา
อ่า
ค่ะ
ป้ายแดงเหมือนกันค่ะเชฟโรเลต
โอ้โห
ป้ายแดงอีก
ตุ๊ก
ล้านกว่าอีก
หนึ่งคัน
ตุ๊กตาเนี่ยพี่เห็น
ค่ะรถเก๋ง
โอ้
นั่งรถเมล์มาทำธุรกิจกับสตาร์ซันชาย
ค่ะเริ่มแรก
ตอนนี้
นั่งหัวรถเมล์มาเลยอะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้นี่ ตุ๊ดตุ๊ดป้ายแดง
เปลี่ยนละ อ่าเปลี่ยนละ
ค่ะค่ะ
ก็ตอนนี้ส่วน
มีรถละ
ท่านอื่นๆนะคะ
ค่ะ
อ่า
สมาชิกท่านอื่นๆความเป็นอยู่ดีขึ้น
ค่ะ
บอกได้เลยว่าเกือบ
อืม
100% มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นกันหมด
ค่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เพราะว่าหลายคนนะคะพี่เจี๊ยบค่ะบางคนเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะแล้วกลับกลายแทนที่ว่าจะสร้างรายได้กลับกลายเป็นสร้างหนี้สร้างสินแล้วก็เป็นหนี้สินกันเยอะใหญ่เลยอ่ะ
ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งล่ะ
อืม
อยู่ไม่ถูกที่อ่ะ
อ่า
ไม่ถูกที่
ค่ะ
ไม่ถูกจังหวะด้วย
อืม
ระบบขายตรงเนี่ยถ้าเราอยู่ถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลานะ
ค่ะ
มันพลิกแป๊บเดียวนะน้องป้อง
อืม
พลิกอนาคตเราแป๊บเดียวเลย
ค่ะเหมือนอย่างกับนี้ก็มีตัวอย่างความสำเร็จให้เห็นปีกว่ามีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งที่ดินมีทั้งทองคำและมีทั้งเงินเก็บอีก
อ่า ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
คือว่าได้สานฝันเราครบเลย
ใช่
โอ้โหแล้ววิธีการล่ะคะ
อ่า
ถามนิดนึงเถอะว่าเรามีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ลูกทีมเพราะว่าตัวอย่างความสำเร็จของลูกทีมเรามีไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรกันหลายท่านเลยที่วิธีการเราทำอย่างไรที่พาให้ทีมงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเราอะคะ
อืม
ค่ะอย่างที่บอกนะคะคือที่นี่เนี่ย เขามีสื่อ
เครื่องมือ
นะคะมีเครื่องมือให้เรา
อ่าครบ
ได้ทำธุรกิจนะคะก็มีการซื้อเวลาออกอากาศแล้ว
ได้ทำใช่ค่ะ
อ่า
ก็ชวนทีมงานนะ
อ่า
ค่ะ
คะคนไหนที่มีรายได้น้อย
อืม
เราก็ชวนมารับสายแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็ถ้าเกิดมีลูกค้าสั่งก็เอาเลยเชิญเลยค่ะต่างคนต่างเอาไปส่งกันเอง
เหมือน เหมือน
อืม
เหมือน
กับว่าทำงานเป็นทีมอะ
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ทีมปูเขาจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ต้องไปเคาะประตูเหมือนสมัยก่อน
อ่า
ไม่ใช่
นะ
ไม่
ค่ะ
วันหนึ่งจะไปที่หนึ่งต้องไปเคาะกว่าจะได้คนหนึ่งอ๋
ต้อง ใช่
ค่ะก็คือเขาจะได้รายได้จากการขายปลีกก่อนเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่
อ
อยู่ได้ก่อน
จะอยู่ได้
อยู่ได้
อ๋อ
ถูกต้อง
ก่อนใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะและหลังจากนั้นพอทุกคนเริ่มแข็งแรงละ
ค่ะ
อืม
เขาก็จะไปซื้อเวลาออกอากาศหรือจะไปหาช่องทางทำธุรกิจบางคนก็ ไปซื้อเวลาทางรายการวิทยุ
อ่
อ่า
ไปออกอากาศทางวิทยุบางคนก็ออกอากาศทางทีวี
า ค่ะ
นะคะก็อันนี้คือเป็นช่องทางที่แต่ละคน
ถนัด
ได้แล้วแต่
ก็แล้วแต่
อ่า
ใครถนัดแบบไหนอะค่ะ
จ้ะ
ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วสรุปแล้วเนี่ยเราเองมี
และบางทีปูเขาก็ซื้อเวลาทีวี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าโทรมาสมัครปูเขาก็จะโยนนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือจะช่วยเหลือลูกทีม
จะช่วยเหลือทีมงาน ใช่
ค่ะ
คือถ้าลูกทีมเราอยู่ได้สมาชิกเราอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ตัวเราอยู่ได้แน่นอน
ค่ะ
เพราะเราเป็นแม่ทีมยังไงเราก็อยู่ได้อยู่แล้ว
นะคะ ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้
อ๋อ
อ่า
ก็คือเริ่มมีการเขาเรียกว่า เราจะขายอย่างเดียวไม่ได้แล้วก็มีการจัดประชุมนะคะ
อ่า
ค่ะ
จัดประชุมเพื่อที่จะให้
วางแผนงาน
องค์กรเราเข้มแข็งขึ้น
นำพาองค์กรใช
อืม
นะคะให้ทีมงานพาสมาชิกใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของแผนการตลาดหรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรา
่ ตัวสินค้า ใช่
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเราทิ้งไม่ได้เลยตรงนี้
ค่ะ
อืม
มันมีความสำคัญมากสำหรับธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
นะคะ
อืมนี่เป็นวิธีการ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะถ้าให้พูดถึงความประทับใจล่ะคะที่ตั้งแต่ก้าวมาก้าวแรกยานสตาร์ซันชายเองเนี่ยนะคะรวมแล้วกี่ปีนะคะ
ถ้าสำหรับตัวเองเนี่ยประมาณ3ปีที่ทำที่นี่
3 ปี
อืม
ค่ะ
ตลอดระยะเวลา3ปีนี้เรามีความประทับใจอะไรกับสำหรับบริษัทสตาร์ซันชายคะ
อันดับแรก ต้องบอกว่าที่นี่อบอุ่นมาก
ค่ะ
เหมือนเป็นครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวที่ทุกคนต่างรักใคร่กันดี
ค่ะ
อ่า
นะคะแล้วก็เจ้าของบริษัทพูดตรงๆก็คือมีความเป็นกันเอง
นี่ค่ะนั่งอยู่ข้างๆนี้
นะคะ ก็เป็นกันเองมากนะคะมาพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกับสมาชิกไม่ถือตัวนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ประทับใจที่นี่คือในเรื่องของแผนการตลาดที่อย่างที่บอกคือไม่มีการรักษายอด
ค่ะ
อืม
เราจะไม่มีความเครียดในจุดนี้
ทำง่ายทำง่ายๆ
นะคะ
ค่ะ
และที่ประทับใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของ
สบาย
มีการกำไรจากการขายปลีก
ๆอืม
ค่ะ
นี่แหละค่ะที่ถ้าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าเรามีกำไรจากการขายปลีกน้อยเนี่ย
ค่ะ
บอกได้เลยว่าอยู่กันยาก
ก็อยู่ยำลำบาก
อยู่ยากใช่ค่ะ
นะคะที่นี่มีให้หมดแม้แต่เรื่องของการจัดประชุม
ค่ะ
นะคะมีการจัดประชุมต่างจังหวัด
อืม
อ่า
นะคะจัดประชุมที่ในบริษัทนะคะแล้วก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งที่นี่ท่องเที่ยวบ่อยมากบอกได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่ง 3 หน
ใช่ค่ะท่องเที่ยวบ่อยมาก
ทำโปรโมชั่นง่าย
ปกติเขาปีละหน ปกติปีละหนหรือบางที3
ค่ะ
ปีหน
ๆใช่
ค่ะอย่าง
ใช่
แต่อันนี้ปีหนึ่ง3 หน
ทำธุรกิจเครือข่ายที่อื่นยังไม่เคยได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศแต่มาอยู่ที่นี่
ค่ะ ทุกทริปไหมคะ
ทุกทริปเลยค่ะ
เออ
ไม่เคยพลาดสักทริป
ตอนนี้ ไม่พลาดเลยค่ะไม่
น้องปูได้ไปประเทศไหนมั่ง
ค่ะก็มี
<laughs> เออไปที่ไหนคะ
ที่แรกก็คือเกาหลีนะคะ
อ่า
อุ้ยประเทศในฝัน
มีเกาหลีแล้วก็ไปจีนนะคะมี
อ่า
จีน
จีนมีสิงคโปร์
โอ้โห
ฮ่องกงด้วยไหม
ฮ่องกง
อ่า
แล้วก็
โอ้
ฮ่องกง
ไต้หวันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นกันมา
ใช่
โอ้โห
อ่า
ไม่ได้ไปเฉพาะพี่คนเดียวนะน้องป้อง
ใครไปด้วยคะ
ทีมงานพี่
ทีมงานไปด้วย
ไปหมดเลยคะ
เยอะมากเลยค่ะทุกคนได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกับเราด้วย
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อ่า
โห
ก็ถึงบอกที่นี่เป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆค่ะ
พูดขนาดนี้แล้วนะคะหลายคนค่ะบอกว่าอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งอยากจะมาเป็นสมาชิกอยากจะอยู่กับทีมงานเราเหลือเกินเนี่ยเขาต้องทำยังไงคะพี่ปูเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากจะเชิญชวนนะคะท่านใดหรือผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ประสบปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าการงานนะคะ
อืม
ขอให้บริษัทของเราเนี่ยได้เป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะที่จะ สานฝันของท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่ท่านไปอยู่ที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ถูกที่ถูกเวลาแต่ถ้าอยู่ที่นี่ถ้าท่านทำด้วยความตั้งใจนะคะคิดว่าไม่เกิน1ปีนะคะถ้าท่านไม่ล้มเลิกไปก่อนเนี่ยท่านจะไม่พบกับความล้มเหลวจากที่นี่แน่นอน ที่นี่ท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ทำยังไงและโทรติดต่อที่เบอร์อะไรคะถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งกับทีมพี่ปู
ค่ะ ถ้าจะโทรหาพี่นะคะเบอร์
ค่ะ
087
ค่ะ
938 4550 ค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โทรมาได้เลยค่ะ
โทรมาได้เลยตลอด 24
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงได้ไหมคะนะคะนี่แหละค่ะตัวอย่างความสำเร็จมีให้เห็นแล้วพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพูดอย่างนี้เนี่ยขออนุญาตลาออกไปเป็นสมาชิกได้ไหมคะ <laughs> โอ้โห
สตาร์ซันชายมีผู้นำเยอะมากที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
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 ตัวอย่างความสำเร็จมีให้เห็นค่ะ นะคะพี่ปูทำได้เราเองก็ทำได้มีสองมือสองเท้าเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำด้วยกันนี่แหละค่ะรับรองนะคะว่าบริษัทพากันสำเร็จแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะคุณปู่ภูษณิสาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดนะคะคุณเจี๊ยบพัชราภรณ์ศรีแก้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่าปล่อยให้เวลาเดินผ่านไปนะคะเอาเวลาเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่าจะเปลี่ยนยังไงนั้นนะคะที่นี่เลยค่ะสตาร์ซันชายค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ